กันกินด้วยกัน
ให้เรากินด้วยเนี่ย แซ่บกว่าเนื้อตูนะกินยาก
อ้วนกินอะไรคะ
เป็นเป็น
กินอะไรคะ ไอติม
ที่ตัวซื้อ
กินติมเหรอ
ติมติมช็อกโกแลตเหรอ
เด็ด
แลตโอ้
เจ็บไหมคะ
อร่อย
เจ็บไหม
เจ็บ
อร่อย
วายทำไมขี้จังเลยหลานยายเนี่ย ให้ใครกินด้วย ให้ใครกิน หนูจะให้ใครกินด้วย ให้พี่ครีมเหรอ
กินแย่กินมา
ไม่ไม่นี่เหรอ
โอ้ยหาวได้นะ
พี่บีมล่ะพี่บีมอยู่ไหนโอ้ย
เฮ้ยหาวอยู่ได้หาวอ่ะ
ไหนพี่ฮาวอยู่ไหน
ให้หาวกินด้วยหาวกินด้วย
ยายจ๋าหนูล่ายาย
จ้าก่อน จ้าสวย
โอ้
สวยกว่านี้
นี่
จ้าเอาให้กินละ
กันกินด้วยกัน
ให้เรากินด้วยเนี่ย แซ่บกว่าเนื้อตูนะกินยาก
อ้วนกินอะไรคะ
เป็นเป็น
กินอะไรคะ ไอติม
ที่ตัวซื้อ
กินติมเหรอ
ติมติมช็อกโกแลตเหรอ
เด็ด
แลตโอ้
เจ็บไหมคะ
อร่อย
เจ็บไหม
เจ็บ
อร่อย
วายทำไมขี้จังเลยหลานยายเนี่ย ให้ใครกินด้วย ให้ใครกิน หนูจะให้ใครกินด้วย ให้พี่ครีมเหรอ
กินแย่กินมา
ไม่ไม่นี่เหรอ
โอ้ยหาวได้นะ
พี่บีมล่ะพี่บีมอยู่ไหนโอ้ย
เฮ้ยหาวอยู่ได้หาวอ่ะ
ไหนพี่ฮาวอยู่ไหน
ให้หาวกินด้วยหาวกินด้วย
ยายจ๋าหนูล่ายาย
จ้าก่อน จ้าสวย
โอ้
สวยกว่านี้
นี่
จ้าเอาให้กินละ
กันกินด้วยกัน
ให้เรากินด้วยเนี่ย แซ่บกว่าเนื้อตูนะกินยาก
อ้วนกินอะไรคะ
เป็นเป็น
กินอะไรคะ ไอติม
ที่ตัวซื้อ
กินติมเหรอ
ติมติมช็อกโกแลตเหรอ
เด็ด
แลตโอ้
เจ็บไหมคะ
อร่อย
เจ็บไหม
เจ็บ
อร่อย
วายทำไมขี้จังเลยหลานยายเนี่ย ให้ใครกินด้วย ให้ใครกิน หนูจะให้ใครกินด้วย ให้พี่ครีมเหรอ
กินแย่กินมา
ไม่ไม่นี่เหรอ
โอ้ยหาวได้นะ
พี่บีมล่ะพี่บีมอยู่ไหนโอ้ย
เฮ้ยหาวอยู่ได้หาวอ่ะ
ไหนพี่ฮาวอยู่ไหน
ให้หาวกินด้วยหาวกินด้วย
ยายจ๋าหนูล่ายาย
จ้าก่อน จ้าสวย
โอ้
สวยกว่านี้
นี่
จ้าเอาให้กินละ.